คำนวณภาษีเงินได้นะคะ ของนะคะฐานรายได้ก่อนหักรายจ่ายนะการคำนวณภาษีเงินได้จากฐานรายได้ก่อนหักรายจ่าย นะ สำหรับ บริษัทหรือห้างหุ้นส่วนนะคะหรือบริษัทที่ตั้งขึ้นตามกฎหมายไทยรวมถึงกฎหมายนะคะต่างประเทศนะคะถ้ามีเงินได้จากการที่กิจการนะคะประกอบกิจการขนส่งนะคะขีดเส้นใต้ขนส่งนะขนส่งระหว่างประเทศนะคะดำเนินการอื่นๆรวมทั้งในไทย นะคะให้เสียภาษีเงินได้จากฐานรายได้ก่อนหักรายจ่ายดังนี้นะคะแยกเป็น2ประเด็นก็คือประเด็นที่1เป็นในเรื่องของกรณีของการ ขนรับขนนะคะคนโดยสาร นะคะรับขนคนโดยสารให้เสียภาษีในอัตราร้อยละ3ของค่าโดยสารนะคะค่าธรรมเนียมหรือค่าประโยชน์อื่นที่เรียกเก็บในประเทศไทยนะคะย้ำว่าเกิดขึ้นในประเทศไทย นะคะกรณีของกิจการนะคะขนส่งระหว่างประเทศที่มีการรับขนส่งคนโดยสาร นะคะรับขนคนโดยสารให้เสียภาษีเงินได้นะคะในอัตราร้อยละ3ของค่าโดยสารค่าธรรมเนียมประเทศไทยนั่นหมายความว่านะคะถ้ากิจการนะคะสมมุติว่าบริษัทนะคะ เอาสายการของนะคะประเทศเกาหลีนะคะแล้วก็เข้ามาประกอบกิจการในไทยโดยรับขนส่งคนโดยสารนะจากเกาหลีในกรณีอย่างเดียวนะขาที่ซื้อตั๋วในประเทศไทยนะซื้อตั๋วในประเทศไทยเพื่อเดินทางไปยังนะคะต่างประเทศนะคะจะต้องนะคะเอารายได้ตรงนั้นเนี่ยมาเสียภาษีในอัตราร้อยละ3ของค่าโดยสารค่าธรรมเนียมนะค่าธรรมเนียมสนามบินค่าธรรมเนียมในการออกตั๋วโดยสารนะคะในการเปลี่ยนแปลงตั๋วโดยสารพวกนี้ค่ะนะก็จะเสียภาษีเงินได้นะคะในการขนของค่ะขนของเมื่อกี้ขนคนนะคะรอบนี้ขนของนะกรณีของการขนของขนสิ่งของนะคะจะเสียภาษีในอัตราร้อยละ3เหมือนกันค่ะร้อยละ3เหมือนกันของค่าระวางค่าธรรมเนียมนะคะที่เกิดจากการเรียกเก็บตรงนี้สำหรับการขนของนะคะ นะการขนของเข้ามาเนี่ย ถ้าขนคนโดยสารเก็บแค่ขาออกเท่านั้นขาเข้าไม่เก็บแต่ถ้าเป็นการขนของนะคะเอารายได้ที่เกิดจากการรับขนนะคะส่งนะคะสิ่งของทั้งในและ นอกประเทศทั้งขาเข้าและขาออกนะคะพูดง่ายๆทั้งขาเข้าและขาออกเนี่ยเอามาเป็นฐานในการคำนวณภาษีนะคะก็คือร้อยละ3 นะคะร้อยละ3อันนี้ก็เป็นกรณีของการเสียภาษีเงินได้จากฐานนะคะของรายได้ที่เกิดจากนะรายได้ก่อนหักรายจ่ายของกิจการขนส่งระหว่างประเทศนะคะ ยังมีอีกนะตัวหนึ่งที่เสียภาษีเงินได้จากฐานรายรับก่อนหักรายจ่ายก็คือตัวของมูลนิธินะคะมูลนิธิหรือสมาคมนะคะที่มีรายได้นะคะแต่ว่าไม่รวมมูลนิธิสมาคมนะคะที่ตั้งขึ้นตามที่ประกาศเนาะก็คือของรัฐนะคะสมาคมต่างๆที่เป็นองค์กรของรัฐนะคะก็จะไม่อยู่ในนี้แต่ถ้าเป็นสมาคมฌาปนกิจนะคะมูลนิธินะคะ อาจารย์ธรรมนูญสิงคเสรีอย่างเงี้ยค่ะมูลนิธิ ยกตัวอย่างเนาะกันจอมพลังอย่างเงี้ยค่ะก็จะอยู่ในเงื่อนไขข้อนี้ก็คือเสียภาษีเงินได้จากฐานของรายได้ก่อนหักรายจ่ายนะคะซึ่งเงื่อนไขนะคะสำหรับมูลนิธิสมาคมนะคะที่เสียภาษีเงินได้จากฐานรายรับก่อนหักรายจ่ายตรงเนี้ยนะคะก็คือเขาบอกว่ามูลนิธิสมาคมเนี่ยจะต้องเสียภาษีเงินได้เนี่ยร้อยละ10เสียภาษีเงินได้ร้อยละ10ค่ะของเงินได้นะคะของเงินได้ที่เกิดขึ้น นะคะของเงินได้ที่เกิดขึ้นในการเสียภาษีเงินได้ร้อยละ10เนี่ยนะคะก็จะมีการยกเว้นนะคะยกเว้นอัตราภาษีเงินได้ในกรณีดังต่อไปนี้ นะคะถ้าเป็นเงินได้ที่ได้จากรายได้ที่เป็นค่าลงทะเบียนค่าบำรุงที่ได้รับจากสมาชิกหรือสมาชิกบริจาคมาค่ะสมาชิกบริจาคมานะคะเพื่อใช้นะคะนะเพื่อบริจาคแต่ว่าต้องเป็นสมาชิกก่อนนะคะเหมือนเราอย่างเงี้ยเราไปบริจาคโดยที่เราไม่ได้เป็นสมาชิกของมูลนิธิสื่อหรือสมาคมอย่างเงี้ยรายได้ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นรายได้ที่ต้องเอามาคำนวณแต่ก็ตามที่เราไม่ใช่สมาชิกเหมือนอาจารย์เนี้ยจะไม่ได้เป็นศิษย์เก่าที่นี่แต่ว่านะคะมีการนำเงินได้มีการบริจาคเงินนะคะให้กับมูลนิธิสมาคมนะคะตรงนี้ก็จะต้องเอามาเป็นรายได้นะคะหรือซื้อบัตรคอนเสิร์ตซื้อบัตรการกุศลนะคะตรงนี้ก็จะเอามารวมเป็นรายได้เพื่อเสียภาษีนะคะ ยกเว้นสำหรับรายได้ที่ นะคะรายได้ที่เกิดจากการลงทะเบียนค่าบำรุงที่ได้จากสมาชิกนะคะหรือเงินได้ที่ได้จากการบริจาคหรือการให้โดยเสน่หา นะการให้โดยเสน่หาตรงนี้ยกเว้นไม่ต้องเอามาเป็นฐานในการคำนวณภาษีแล้วก็ให้ลดอัตราภาษีเงินได้นะคะ40วงเล็บ8เหลือร้อยละ2ให้อัตราภาษีเงินได้เนี่ยเหลือร้อยละ2ปกติคือให้เสียภาษีเงินได้เนี่ยในอัตราร้อยละ10แต่ว่าถ้าเป็น40วงเล็บ8นะคะ40วงเล็บ8ให้ลดอัตราภาษีเหลือร้อยละ2นะคะให้เหลือร้อยละ2สำหรับตัวของมูลนิธิหรือสมาคม ตัวของเงินได้นะคะ อีกเกณฑ์หนึ่งที่เราพูดถึงก็คือเกณฑ์ของภาษีเงินได้ที่นะคะ มีการจำหน่ายใช่ไหมคะ การจำหน่าย กำไรนะคะ หรือว่าเงินได้ที่เกิดจากในประเทศไทยนะ ตัวนั้นก็นะจะเป็นเงินได้ที่นะคะ เมื่อกี้ที่พูดไปแล้วก็คือ 40 วงเล็บ 2 นะคะ 3 4 5 และ 6 นะคะ ของเงินได้ที่จ่ายจากในประเทศไทยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นค่านายหน้า ค่าธรรมเนียม ค่าลิขสิทธิ์ สิทธิบัตร ค่าเช่านะคะ ค่าประกอบวิชาชีพนะคะ อิสระนะคะ ตรงนั้นเนี่ยถ้ามีเงินได้เกิดขึ้นจากประเทศไทยก็คือให้เสียในอัตราร้อยละ 15 ยกเว้นแค่ 40 วงเล็บ 4 ให้เสียร้อยละ 10 นะคะ ในกลุ่มนั้น ตัวอย่างนะคะในส่วนของการคำนวณภาษีเงินได้สำหรับ 2 ฐานเมื่อกี้นะคะ ตอนนี้เห็น Excel ไหมคะ
เห็นค่ะ
โอเคนะคะ เดี๋ยวเราจะทำแบบฝึกหัดข้อ 2 นะคะ แบบฝึกหัดข้อ 2 บทที่ 6 นะคะ บทที่ 6 แบบฝึกหัดข้อ 2 นะคะ จะเป็นการคำนวณภาษีนะคะ การคำนวณ ภาษีเงินได้ นะคะ จาก ฐานอะไรรายได้ ก่อน หัก รายจ่าย การคำนวณภาษีเงินได้จากฐานรายได้ก่อนหักรายจ่าย โจทย์นะคะก็คือว่า สมาคมศิษย์เก่านะคะมหาลัยเกษตรศาสตร์นะคะก็จะมีรายการนะคะสรุปในส่วนของรายรับนะคะและก็รายจ่ายมาให้เรานะคะนะรายรับและรายจ่ายมาให้เราก็คือรายรับ นะคะที่รายรับที่เป็นตัวของสมาคมศิษย์เก่าแจ้งมาเนี่ยเขาบอกว่ามีรายรับนะคะรวมกันแล้วเท่ากับ4ล้านบาทมีรายจ่ายรวมกันแล้วเท่ากับ1,740,000 บาทนะคะมีรายรับสูงกว่ารายจ่ายอยู่2,260,000 บาทนะคะ2,260,000 บาทจะให้เราคำนวณในส่วนของภาษีเงินได้นะสำหรับนิติบุคคลรอบ นะคะในรอบปีบัญชีเงื่อนไขเขาบอกว่าเนี่ยเขามีรายรับมาให้นะคะรายรับของเขาก็จะแยกเป็นนะคะรายได้จากการจัดการแข่งขันกอล์ฟการกุศลนะคะรายได้จากเงินบริจาคจากสมาชิกนะคะรายได้จากค่าเช่านะคะที่สมาชิกเนี่ยมาใช้นะคะจัดสถานที่แล้วก็นะคะรายได้จากดอกเบี้ยเงินฝากประจำ นะคะรวมทั้งหมดเนี่ย4ล้านบาทนะคะก่อนอื่นให้ดูก่อนนะคะรายได้ รายได้ นะคะจากการ จัดการแข่งขัน นะคะจากการจัดการแข่งขันกอล์ฟการกุศลนะคะหรือว่ารายได้จากการจัดงานคอนเสิร์ตงานแสดงต่างๆนะคะ ในส่วนนี้ก็ดูนะคะว่านะคะมันอยู่ใน มาตราไหนนะคะ ในมาตราไหนเพราะเราบอกว่าถ้าเป็นเงินได้ที่มูลนิธิสมาคม นะคะเฉพาะตัวของมูลนิธิสมาคมเนี่ยให้เสียภาษีเงินได้เนี่ยในอัตรา10%แต่ยกเว้นสำหรับกรณีถ้าเป็นเงินได้ที่เกิดจาก40วงเล็บ2ให้นะคะเหลือลดเหลือ2%แล้วก็ยกเว้นนะคะไม่ให้นำรายได้ที่เป็นค่าลงทะเบียนค่าบำรุงที่ได้รับจากสมาชิกมาเป็นฐานในการคำนวณ ทีนี้เราดูก่อนว่ารายได้นะคะที่เกิดจาก กิจการเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะรายได้ตัวแรกก็คือจากการจัดการแข่งขันนะคะรายได้ตัวที่2ก็คือนะคะจากการรับบริจาค จากสมาชิก1 ล้านบาท รายได้ตัวที่3นะคะรายได้ จากค่าเช่า รายได้จากค่าเช่าตรงนี้ก็คือ 600,000 บาทอีกตัวหนึ่งก็คือดอกเบี้ยเงินฝาก 400,000 บาท รวมรายได้นะคะรวมรายได้ก็คือเท่ากับ4 ล้านบาทนะส่วนรายจ่ายนะคะเนื่องจากฐานนะคะการคำนวณภาษีเงินได้ข้อนี้นะคะก็คือเกิดจากฐานรายได้ก่อนหักรายจ่ายเพราะฉะนั้นตัวของรายจ่าย นะคะตัวของรายจ่ายเราไม่ต้องเอามานะคะคิดนะเราจะคิดเฉพาะรายได้ ในส่วนของรายได้นะคะในส่วนของรายได้เราก็มาดูค่ะว่ารายได้ที่ได้มาเนี่ยนะคะมีทั้งหมด4รายการนะคะเอามาเป็นฐานในการคำนวณภาษีทั้งหมดหรือไม่ตัวแรกรายได้จากการจัดการประกวดแข่งขันอันนี้คือ40วงเล็บ 40วงเล็บ8นะคะจากการจัดการประกวดแข่งขันต่างๆเป็น40วงเล็บ8นะคะรายได้จากการรับบริจาค นะคะรายได้จากการรับบริจาค นะคะ รายได้จากค่าเช่า นะคะ รายได้จากค่าเช่าอันนี้40วงเล็บ 40วงเล็บ5นะคะแล้วก็ดอกเบี้ย40วงเล็บ4ใช่ไหมคะ ทีนี้ตัวของรายได้ที่ไม่เอามาเป็นฐานในการคำนวณภาษีตัวแรกตัดออกไปก่อน ตัดออกไปก่อนก็คือตัวนี้ นะคะรายได้จากการรับบริจาคเพราะ นะคะเงื่อนไขบอกว่าถ้าเป็นเงินได้ที่เกิดจากการรับบริจาค นะคะเงินได้ที่เกิดจากการรับบริจาคเนี่ยเราจะทำไมคะ เราจะไม่เอามารวมนะคะเราจะไม่เอามารวมเป็นฐานในการคำนวณภาษี เพราะฉะนั้นรายได้จากการรับบริจาคตัวนี้เราตัดออกไป นะคะรายได้จากการรับบริจาคตัวนี้เราตัดออกไป เราก็จะเหลือนะคะเราก็จะเหลือรายได้ที่เอามาคำนวณภาษีเงินได้ทั้งหมดเนี่ย นะคะอยู่3รายการนะคะ3รายการที่เกิดขึ้นอ่ะทีนี้ นะคะอัตราภาษีบอกว่าไงคะอัตราภาษีเงินได้สำหรับฐานรายรับก่อนหักรายจ่ายถ้าเป็นกรณีของมูลนิธิสมาคม มูลนิธิ เจนเหมือนเสียงรถพี่เจนร้องเลย นะคะถ้าเป็นเงินได้ที่เกิดจากมูลนิธิหรือสมาคม นะคะเงื่อนไขบอกว่าให้ นะคะ ภาษีนะคะอัตราภาษี ร้อยละเท่าไหร่คะ ร้อยละ10ใช่ไหมคะ นะยกเว้น นะคะยกเว้น40วงเล็บ8นะ40วงเล็บ8ให้ลดเหลือร้อยละ2นะยกเว้น40วงเล็บ8นะยกเว้น40วงเล็บ8ตรงนี้ ให้นะคะยกเว้น40วงเล็บ8ให้ลด เหลือ ร้อย ละ2นะคะซึ่งตรงนี้นะคะเราก็ดูแล้วว่าตัวไหนบ้างที่เอามาเป็นฐานในการคำนวณภาษีนะตัวแรกก็คือรายได้จากการจัดการประกวดแข่งขันนะคะจากการประกวดแข่งขันนะจากการขายสินค้านะคะพาณิชย์ต่างๆตรงนี้ก็คืออยู่ใน40วงเล็บ8หมดนะคะ นะข้อนี้บอกว่าให้เสียภาษีเนี่ยนะคะในอัตราร้อยละ2ใช่ไหมคะแล้วก็ประเภทอื่นๆก็คืออัตราร้อยละ10นะคะเสร็จแล้วเราก็คำนวณภาษีค่ะนะคะ40วงเล็บ8นะ40วงเล็บ8เท่ากับ2ล้านคูณ อันนี้ร้อยละ2นะคะ 0.02 นะคะก็คือภาษีเท่ากับ 40,000 นะคะ40วงเล็บ5นะคะ อัตราปกติเลยคือร้อยละ10นะคะร้อยละ10นะ40วงเล็บ4ก็ร้อยละ10เหมือนกัน นะคะ อันนี้ร้อยละ2ใช่ไหมคะ อันนี้ร้อยละ10อันนี้ร้อยละ นะคะ เพราะฉะนั้น นะคะภาษีเงินได้ที่เกิดขึ้นสำหรับกรณีนะคะ ของสมาคมศิษย์เก่านี้นะคะ จะต้องเสียภาษีเงินได้รวมทั้งสิ้นเท่าไหร่คะ 40,000 บาทนะเสียภาษีเงินได้ทั้งสิ้น 140,000 บาทนะ140,000 บาทที่ต้องเสียภาษี นะคะ140,000 บาท แล้วก็ไปกรอกนะคะในแบบแสดงรายการภาษีนะคะที่เป็นภงด55นะคะภงด55นี่ก็จะเป็นหน้าตาของแบบแสดงรายการภาษีนะคะ ก็จะเป็นนะคะตัวแบบแสดงรายการภาษีทั่วไป สำหรับการกรอกแบบแสดงรายการภาษีนะคะสำหรับตัวของภงด55สำหรับการกรอกแบบแสดงรายการภาษีสำหรับภงด55อันนี้ก็จะใส่นะคะรายละเอียดนะคะที่ เรามีนะคะก็จะเป็นเลขประจำตัวผู้เสียภาษี แล้วก็สมาคมนะคะจากนั้นก็นะคะถ้าเรามีอัตราแลกเปลี่ยนเราก็ใส่ตัวของอัตราแลกเปลี่ยนนะคะถ้าเราไม่มีอัตราแลกเปลี่ยนเราก็ไม่ต้องใส่นะคะแล้วเราก็มาใส่ในส่วนของข้อมูลนะคะที่เป็นรายละเอียดของนะคะเงินได้นะคะ40วงเล็บ8 40วงเล็บ8ของเรามีอยู่1รายการนะคะจำนวนเงินของเราคือ2 ล้านบาทนะคะอัตราภาษีนะคะร้อยละ2นะอัตราภาษีร้อยละ2ก็จะเท่ากับ นะคะ40,000 บาท อัตราภาษีร้อยละ2เท่ากับ40,000นะคะแล้วก็รายได้ประเภทอื่นๆนะคะรายได้ประเภทอื่นๆของเรานะก็รวมกันนะคะรายได้ค่าเช่ากับดอกเบี้ยเงินฝาก ประเภทอื่นๆนะคะ1 ล้านบาทนะคะก็เสียภาษีร้อยละ10ก็จะเป็น100,000นะคะเสียภาษี100,000นะเสียภาษี100,000นะคะ รวมภาษีนะคะ140,000 140,000นะคะภาษีที่ หักภาษีเงินได้หักหน้าที่จ่าย นะคะ ในโจทย์บอกว่ามีภาษีเงินได้หักหน้าที่จ่ายอยู่40,000นะคะเราก็หักภาษีเงินได้หักหน้าที่จ่ายออกไป40,000 นะคะหักภาษีเงินได้หักหน้าที่จ่ายออกไป 40,000 นะคะเป็นภาษีนะคะที่ชำระแล้วนะคะกรณียื่นเพิ่มเติมอันนี้ไม่มีนะคะก็เป็นภาษีที่ต้องชำระเพิ่มเติมนะคะก็ติ๊กภาษีที่ต้องชำระเพิ่มเติมคือ 100,000 นะคะเงินเพิ่มไม่มีนะคะรวมภาษีที่ต้องชำระเพิ่มเติม นะคะ 100,000 นี่ก็สำหรับตัวของการกรอกนะคะในส่วนของภงด55นะคะตรงนี้ก็ไม่มีสำหรับเงินกองทุนนะคะนี่ก็จะเป็นการกรอกรายละเอียดนะคะเหมือนกับรายละเอียดที่เราเคยกรอกนะคะก็จะมีชื่อนะคะชื่อ ของผู้เสียภาษีนะคะข้อนี้ก็จะเป็นตัวของมูลนิธิโทษทีค่ะสมาคมศิษย์เก่านะคะก็กรอกข้อมูลเข้าไป นะจำนวนภาษีที่ต้องชำระเพิ่มเติมนะคะก็ 100,000 บาท นะ 100,000 บาทนะคะ